Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight NEWS Podcast เมื่อวันที่ 11 ตุลาคม 2565 นายจรยุทธ์ จตุพรประสิทธิ์ ว่าที่ผู้สมัครสสเขตยานนาวา บางคอแหลม พรรคก้าวไกล กล่าวถึงกรณีที่ก้าวไกล เผยแพร่คลิปวันที่ 9 ตุลาคม 65 ว่าเหตุน้ำท่วมครั้งนี้ไม่มีการทำงานหรือแจ้งเตือนของหอเตือนภัยในพื้นที่ชุมชน กุดแสนต่อ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ทั้งที่เพิ่งก่อสร้างหลังน้ำท่วมใหญ่ปี 62 มีแต่เปิดเพลงชาติทุกวันพุธจนทำให้พี่น้องประชาชนต้องตกอยู่ในวิกฤตโดยไม่ได้เตรียมตัวนั้น โดยตนได้ฟังคำโต้แย้งจากนางสาวทิพานันสิริชนะ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและโฆษกพรรคพลังประชารัฐแล้ว รู้สึกตลกมากที่กล่าวหาว่าพรรคก้าวไกลบิดเบือน และอ้างว่าจะทำให้คนทำงานเสียกำลังใจ เพราะคำชี้แจงมีแต่น้ำท่วมเต็มทุ่ง ตอบไม่ตรงคำถาม เนื่องจากในเนื้อหาเหล่านั้นไม่มีตรงไหนยืนยันว่ามีการแจ้งเตือนจากหอเตือนภัยในชุมชนกุดแสนต่อจังหวัดอุบลแล้วถ้าอยากโต้ข้อเท็จจริงกับพรรคก้าวไกล ขอให้ลงพื้นที่ไปฟังความจริงจากปากพี่น้องประชาชนที่ได้รับความลำบากเดือดร้อน เพราะเตรียมตัวไม่ทัน เนื่องจากท่านไม่เตือนหรือสื่อสารอะไรเลย ทั้งที่มีสิ่งที่เรียกว่าหอเตือนภัยอยู่ตรงนั้นที่เพิ่งสร้าง แต่ทำเป็นแค่เปิดเพลงชาติไม่ได้สื่อสารในสิ่งที่สมควรที่เป็นหน้าที่ยามวิกฤต นายจรยุทธ์กล่าวต่อว่านางสาวทิพานันควรเอาเวลาไปอธิบายถึงกระบวนการทำงานของระบบเตือนภัย โดยบอกว่าไม่ต้องแจ้งทุกวัน ไว้มีภัยค่อยเตือน ก็ถูกต้อง ส่วนเพลงชาติเป็นเพียงการทดสอบระบบเท่านั้น เมื่อถึงเวลาจะได้ใช้งานได้ แต่ตนอยากถามว่าตอนนี้น้ำท่วมจะถึงหลังคาบ้านเขาแล้ว ยังไม่ใช่เวลาเตือนภัยในความหมายของนางสาวทิพานันหรือจึงยังไม่เปิดระบบทำงาน ส่วนที่บอกว่าระบบนี้มีการเตือนภัยในหลายพื้นที่ ไม่ว่าจะจังหวัดเลย ศรีสะเกษ เชียงราย สุโขทัย ขอนแก่นหรือในอุบล ก็มี แต่ไม่ใช่หอเตือนภัยที่พรรคก้าวไกลตั้งคำถาม แล้วไปอ้างอีกว่ารัฐบาลก็มีการเตือนภัยในหลายช่องทาง แต่สิ่งที่ไม่ตอบคือที่นี่มีหรือไม่ การตอบคำถามนี้ทำได้ง่ายมาก แค่ตอบว่ามีการเตือนภัยจากหอเตือนภัยในชุมชนกุดแสนตอนแล้วหรือไม่ก็เท่านั้น แต่กลับเลี่ยงตอบเรื่องพื้นที่อื่น เอาขวัญกำลังใจคนทำงานมาอ้าง อย่าพยายามตะแบงชักแม่น้ำทั้งห้าแบบนี้เลยครับ แค่แม่น้ำเดียว น้ำก็ท่วมจนลำบากกันมากพอแล้ว หัดฟังเสียงท้วงติงเพื่อแก้ไขจะดีกว่า เป็นคนอะไรชอบแก้ตัว อย่าให้ต้องสอนเลยครับ แต่การเป็นโฆษกทักษะแรกที่ควรมี คือตอบตรงคำถามให้เป็นก่อน ไม่ใช่ถามช้างตอบม้าแบบนี้ เดี๋ยวคนเขาจะหาว่าจับฉลากได้มาเป็นโฆษกด้านทิพานันสิริชนะ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี และโฆษกพรรคพลังประชารัฐ กล่าวกรณีที่พรรคก้าวไกล เผยแพร่สื่อหาเสียงเลือกตั้งทางอิเล็กทรอนิกส์เมื่อวันที่ 9 ตุลาคม 65 โดยเป็นคลิปที่มีข้อความบิดเบือนคลาดเคลื่อน เป็นการให้ข้อมูลฝ่ายเดียวที่ไม่มีหลักฐานประกอบที่แน่ชัด และไม่มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนเผยแพร่ โดยหัวหน้าพรรคก้าวไกลกล่าวหาว่าการทำงานของหอเตือนภัยในพื้นที่ชุมชนกุดแสนตอ ตำบลในเมือง อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ที่เพิ่งก่อสร้างหลังน้ำท่วมใหญ่ปี 2562 ในน้ำท่วมครั้งนี้ไม่มีการแจ้งเตือนจากหอเตือนภัยแต่อย่างใด มีแต่เปิดเพลงชาติทุกวันพุธ ทิพานันกล่าวว่าเป็นการกล่าวอ้างโดยไม่มีหลักฐาน การให้ข้อมูลไม่มีการตรวจสอบข้อเท็จจริง จากหน่วยงานรับผิดชอบ เป็นการวิจารณ์ที่ไม่อยู่บนข้อมูลข้อเท็จจริง กล่าวอ้างลอยๆโดยไม่ตระหนักถึงความจริงที่ถูกต้อง และอาจเป็นการบ่อนทำลายชาติ รวมถึงทำลายขวัญกำลังใจของคนทำงานทั้งหมดทิพานันกล่าวว่าเพื่อไม่ให้ข้อมูลคลาดเคลื่อนจากความจริงจนทำให้สังคมสับสน และทำลายกำลังใจเจ้าหน้าที่และประชาชนทุกพื้นที่ในช่วงวิกฤตนี้จึงต้องขอชี้แจงว่ากรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.หน่วยงานรับผิดชอบของกระทรวงมหาดไทยได้ใช้งานเต็มประสิทธิภาพคือ 1. การแจ้งเตือนภัยไปยังหอเตือนภัยในพื้นที่นั้นเป็นการประเมินร่วมกันระหว่างพื้นที่และส่วนกลางเมื่ออยู่ในภาวะเสี่ยงอันตรายหรือมีการประสานมาจากพื้นที่ติดตั้งหอเตือนภัยให้กดส่งสัญญาณแจ้งเตือนภัยซึ่งจะใช้ในกรณีที่มีความเร่งด่วนฉับพลันและฉุกเฉินเท่านั้นไม่ต้องแจ้งเตือนภัยทุกวันตามที่หัวหน้าพรรคก้าวไกลเข้าใจผิด 2. หอเตือนภัยปภ.ได้กำหนดให้มีการทดสอบการทำงานโดยเปิดเพลงชาติทุกวันพุธซึ่งเป็นรูปแบบของการทดสอบและเตรียมความพร้อมของระบบพร้อมกันทั่วทั้งประเทศเพื่อตรวจความพร้อมใช้ในการใช้งานของหอเตือนภัยแต่ละแห่ง 3. สำหรับกรณีการเกิดน้ำท่วมน้ำล้นตลิ่งหลายพื้นที่ในจังหวัดอุบลราชธานีทางปภ.ร่วมกับจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการบริหารจัดการน้ำได้มีการแจ้งให้ประชาชนรับทราบข้อมูลสถานการณ์ผ่านช่องทางต่างๆรวมทั้งผ่านกลไกหมู่บ้านชุมชนมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่จังหวัดอุบลราชธานีมีระดับในแม่น้ำมูลสูงขึ้น 4. กลไกวิธีการและเครื่องมือในการแจ้งข้อมูลข่าวสารและการแจ้งเตือนภัยในปัจจุบันเป็นการใช้วิธีการและช่องทางเครื่องมือที่หลากหลายประกอบด้วยการให้ข้อมูลข่าวสารผ่านสื่อมวลชนสื่อออนไลน์แอปพลิเคชันการแจ้งเตือนเมื่อคาดการณ์ว่ามีแนวโน้มจะเกิดสาธารณภัยผ่านหน่วยงานจังหวัดอำเภอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไปยังหมู่บ้านชุมชนเพื่อแจ้งผ่านหอกระจายข่าวหอกระจายเสียงประจำหมู่บ้านชุมชนการแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชัน Thai Disaster Alert ผ่านช่องทางสื่อสารออนไลน์ต่างๆหอเตือนภัยที่ติดตั้งอยู่ในหมู่บ้านที่มีความเสี่ยงภัยสำหรับกรณีอาจเกิดสาธารณภัยฉับพลันฉุกเฉินหรือเร่งด่วนและที่ผ่านมาในรอบปีพุทธศักราช 2565 ปภ.มีการแจ้งเตือนภัยผ่านหอเตือนภัยที่ติดตั้งอยู่ในพื้นที่ที่มีฝนตกหนักอาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากในหลายพื้นที่ตลอดอาทิ26 กันยายน 65 หอเตือนภัยอำเภอเมืองจังหวัดเลย 28 กันยายน 65 อำเภอศรีเมืองอุบลราชธานี อำเภอขุนใหญ่จังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดอื่นๆ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐและ Voice TV อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ